สอง ปัจจัยที่จะทำให้เงินของเราเติบโตแบบก้าวกระโดด ปกติแล้วปัจจัยที่จะทำให้เงินของเราเติบโตจะมีอยู่ สาม เรื่องด้วยกัน หนึ่ง คือเงินต้น หรือเงินที่เรานำไปฝากประจำกับธนาคาร หรือเงินที่เรานำไปลงทุนกับสินทรัพย์ที่เราต้องการ แน่นอนครับ ยิ่งเราฝากเยอะฝากบ่อยสม่ำเสมอ เงินสะสมของเราก็จะยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ สอง คืออัตราผลตอบแทนหรือดอกเบี้ย อัตราผลตอบแทนหรือดอกเบี้ย จริงๆแล้วก็คือกำไรที่ธนาคารให้กับเรานั่นเอง หรือถ้าเราไปลงทุนในสินทรัพย์ ผลตอบแทนก็คือผลกำไรที่สินทรัพย์นั้นทำให้กับเรานะครับ ซึ่งผลตอบแทนยิ่งมากทำให้เงินสะสมของเรายิ่งเติบโต ข้อที่สาม ระยะเวลา ระยะเวลาจะมีผลกับการเติบโตของเงินนะครับ ยิ่งเราสะสมเงินระยะเวลานานเท่าไหร่ เงินของเราก็จะยิ่งเติบโตได้มากขึ้นเท่านั้น แล้วเวลาเท่าไหร่ล่ะ ที่มันจะเหมาะสมกับการที่ทำให้เงินของเราเติบโตแบบก้าวกระโดดได้ นักวิทยาศาสตร์เอกของโลก อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ กล่าวไว้ว่าสิ่งมหัศจรรย์อันดับที่แปดของโลก นั่นก็คือพลังของดอกเบี้ยทบต้นนั่นเอง ใครที่เข้าใจในเรื่องของพลังดอกเบี้ยทบต้น ก็จะได้ผลประโยชน์จากมันนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่เข้าใจในเรื่องของพลังดอกเบี้ยทบต้น ก็จะพลาดประโยชน์ของเรื่องนี้นะฮะ ดังนั้น สอง ปัจจัยหลักๆ ที่จะส่งผลให้เงินของเราเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยเนี่ย ก็คืออัตราผลตอบแทนและ ระยะเวลาในการฝากเงินหรือลงทุนนั่นเอง เราลองมาดูภาพนี้กันนะครับ ภาพนี้เป็นกราฟของอัตราผลตอบแทนที่ผมพลอตออกมา มีผลตอบแทนที่ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ และ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตามลำดับ จะเห็นว่าในช่วง สิบ ปีแรก แม้ผลตอบแทนจะมากน้อยต่างกัน แต่ถ้าดูจากเส้นกราฟแล้ว จะเห็นว่าเส้นกราฟของเงินสะสมแทบไม่ได้ห่างกันเลย ไม่ได้แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ แต่หลังจากปีที่ สิบ เป็นต้นไป เส้นของผลตอบแทนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ จะเริ่มทิ้งห่างจากผลตอบแทนที่น้อยกว่าในลักษณะแบบก้าวกระโดดหรือ exponential และมาดูปีที่ ยี่สิบ นะครับ จะเห็นว่าความห่างจะห่างกันอย่างมีนัยสำคัญเลยทีเดียว ดังนั้น การฝากเงินหรือการลงทุนในระยะยาว จะทำให้ อัตราผลตอบแทนทำงานแบบดอกเบี้ยทบต้นได้ทรงพลังมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้เงินสะสมของเราเติบโตแบบก้าวกระโดดได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น ดังคำที่ไอน์สไตน์กล่าวไว้ว่าสิ่งมหัศจรรย์อันดับที่ แปด ของโลก นั่นคือพลังของดอกเบี้ยทบต้นนั่นเอง หากท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ฝากท่านกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆของท่านด้วยนะครับ และพบกับสาระดีๆแบบนี้ได้นะครับ ที่เพจ Facebook และช่อง YouTube Channel Daddy Fin Engineer dfe เพจดีๆที่ต้องแชร์ ผมวีระชัย แสงวัชร วิศวการเงิน สวัสดีครับ